ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการถอดถอดน็อตล้อถอดน็อตล้อถอดน็อตล้อเสร็จ
ครับเรียนหาจนมาเนาะ
ถอดน็อตล้อเสร็จแล้วก็
จนบ้านบ่มีเลย
เดี๋ยวงัดยาง
นี่แม่แดงกูเดียวไหม
งัดยางเปลี่ยนครับเปลี่ยนยางเลย บดมาขนาดนี้
จักเดียว เพราะนั้นเขาเนาะ ขนาดลุกไปแล้วไปถามเลย เขาหนึ่งเดียวกันแล้วไปถึงไม่มี เดี๋ยวเราไปทำใน บาทบ่บ่ เขาหนึ่งไม่ทำ
งัดไปรอบๆ รอบๆคันนะครับ เหยียบนะครับเหยียบนี้ไว้เหยียบแล้วก็ หา จังหวะดึงยางครับ ดึงยางเอาออกครับ จุบขาดครับ จุบขาดจุบขาดเปลี่ยนยางในเลยครับ ก่อนที่จะใส่ยางในนี่ เช็คเช็คและตรวจสภาพดูว่า มีตะปูหรืออะไรอยู่ภายในหรือเปล่าครับ เมื่อเราเช็ค เช็คสภาพยาง ไม่มีไม่มีตะปูเราถึงค่อยเอายางในเส้นใหม่ใส่ครับไม่งั้นมันจะจะรั่วนะครับ มันจะรั่ว อันนี้แกะยางในเส้นใหม่ใส่ ครับ ก็ต้อง เอ่อ ขันน็อตก่อนนะครับมันจะมีน็อตแถมมาในยางครับนะครับเราต้องขันน็อตขันน็อตจุ๊บครับ อืม เสร็จแล้วก็ใช้กุญแจเบอร์สิบสองขันล็อกครั้งหนึ่งครับ ครับเสร็จแล้วเอายางในใส่ครับ ยางในใส่เราก็เหยียบล้อยกยางในขึ้น อืม ขันน็อตอีกตัวครับเพื่อล็อกล็อกจุ๊บ นะครับน็อตน็อต เราจะเพิ่งขันหมดนะครับเราต้องปล่อยไว้สักนิดเพราะให้มันมีช่องว่างเพื่อในการใส่ยางในได้ง่ายๆนะครับ จะได้ เวลาใส่ยางนอกเข้าไปมันจะได้สะดวกจะได้ง่ายครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆ โอเคใส่เสร็จแล้วครับแล้วก็มางัดยาง พยายามตั้งจุ๊บให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วก็เติมลมครับ ตอนนี้เรา ใส่ยางแล้วก็เติมลมนะครับ เติมลมเสร็จแล้วก็ ล็อกล็อกน็อตอีกครั้งหนึ่ง น็อตเบอร์สิบสอง นั้นขันจุ๊บครับขันจุ๊บให้ลูกค้า ครับตอนนี้ก็นำล้อมาประกอบครับ แล้วก็จะประกอบล้อเข้าไป ตามเดิมนะครับ ใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับ วันนี้เราใส่อุปกรณ์ครบแล้วก็ใส่น็อตไอ้ ล้อครับล็อกล้อเพลาครับเพลา เพลา ใส่น็อตล็อกล้อเป็นอันเสร็จครับ น็อตล็อกล้อเบอร์สิบเก้านะครับอย่าลืม เสร็จแล้วครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ